อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมดูซูแกนะครับ เป็นภาษาถิ่นที่ เรียกใช้กันที่นี่นะครับ ซึ่ง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ภาษาไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เรียกอะไรนะครับซูแกนะครับเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการหาปลานะครับ ซึ่ง คนสมัยก่อนนะครับที่อาศัย อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะทำซูแกนะครับในการจับปลานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูลักษณะของซูแกนะครับ เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยชาวบ้านที่นี่ไม่สามารถที่จะ กรีดยางได้นะครับ ก็เลยต้องทดเวลาตรงนี้โดยการหาปลานะครับ ก็เวลาได้ปลาแล้วก็ เอาไปขายนะครับ ก็จะได้ รายได้ ถึงแม้ จะไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอที่จะประทัง ชีวิตในเวลานั้นได้นะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไปดูซูแกนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ผมเจอกับ ชาวบ้านซึ่งก็เป็นมิตรสหายนะฮะ ก็ชวนมา ดูซูแก ที่ เขาได้ทำขึ้นมานะครับ ก็มีลักษณะอย่างไรนั้น เราไปชมด้วยกันนะครับ สังเกตดูด้านหน้านะครับ จะเห็น ไม้ค้ำที่อยู่ในน้ำนะครับ เป็นเสาอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่ นะครับ นี่แหละคือซูแกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เจ้าของเนี่ยช่วยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่า ปลาเนี่ย เวลาน้ำขึ้นปลามันจะเข้ามา อย่างไรและสามารถที่จะจับปลาได้อย่างไรกันนะครับ ปาเดอร์ ตอนนี้เสร็จมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นี่ Sudah dah berapa persen?
Sudoh doh 90% deh. Pah tu lain lagi tu เก็บรายละเอียด lah deh. ครับ นี่นะครับก็คือเจ้าของซูแกนะครับ นะครับ ก็สร้างมาหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วประมาณ 90% นะฮะ 90% Berapo hari Pak Do wak ni? Berapo hari? Seminggu. ถือว่าเร็วมากนะครับ ใช้เวลาทำเนี่ย 1 สัปดาห์นะครับ เนื่องจากว่า Pak Do เนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับ ในการทำซูแก ทุกๆ ปีเนี่ย Pak Do ก็จะทำซูแกหาปลานะครับ กันแบบนี้เรื่อยไปนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาจะทำสวนแล้วก็กรีดยางนะครับ ซึ่งช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะไม่มีรายได้นะฮะ ก็เลยต้องทำซูแกในการหาปลานะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนะครับ วิธีการหาปลาเนี่ยก็มีอยู่กันหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับ ที่สืบทอดกันมายาวนานจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ Jame ore tuo lagi Pak Do kato. Neh, jame ore tuo, tapi ore jame lo ni jare. Jare benar doh nok anda wak ni deh. Pah tu setengoh daripadonyo tu tok kena gapo suke deh. Ha, sebut kato suke ni demo dok pehe tu kila deh. Main bola, main boleh deh. Tapi hok ni suke lain ni. Hok ni suke cari ike. <laughs> Nah, suke.
Wah, budok lo ni tak reti dah ni.
Ha, budok maso lo ni jare doh nok reti. Keno tu, keno.
Yo nok wak lo ni tak
<laughs> Pah tu yo buke kato buleh wak setiap tepak tu buke kato buleh wak belako ni deh. Ha, yo sebab yo tepak-tepak tu yo nok tepak ado batu deh.
Tepak molek lah.
Ha, tepak molek. Ha, buke kato semuo parik carok tu buleh wak belako.
Yo nok buleh wak tepak molek.
ครับ นี่ก็เป็นวิธีการผ่าไม้ไผ่นะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ดูนะครับ เนื่องจากว่าซูแกนี้นะครับ เนื่องจากว่าซูแกนี้ยังไม่เสร็จกัน 100% นะครับ ก็เลยต้องมีเสริมอะไรนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ Pak Do กำลังผ่าไม้ไผ่อยู่นะครับ ก็จะไปเสริมในส่วนที่มันโล่งๆ นะครับ
Nah, tengok.
นะครับ วิธีการผ่าไม้ไผ่ของคนสมัยก่อนนะครับ สืบทอดมาจนถึง รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ก็จะ ผ่าไม้ไผ่กันแบบนี้นะครับ
Dia pandai lah ni, tak ada reti lah. Mati sikit anak.
ก็ที่ทำคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการ สืบทอดกับ รุ่นลูกรุ่นหลานกันต่อไปนะครับ เวลาที่มาดูคลิปนี้ก็ จะได้ ลองไปทำตามดูนะครับ การทำซูแกเนี่ยนะครับ ก็เป็นการหาปลาแบบวิธี ดั้งเดิมนะครับ ซึ่งคนสมัยก่อนก็จะหาปลากันแบบนี้นะครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็เลยโกรธมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ ช็อตปลานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ จะขึ้นบนซูแกแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะไม้ไผ่นะครับ ที่ ได้ตอกตะปูกันไว้นะครับ เรียงรายสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีช่องว่าง นะครับ เป็นรูช่องว่างสำหรับน้ำที่จะทะลุ ออกไปนะครับ Pada patu bo pihak anak haik tu lagu mana tu?
Ai naik sikit naik.
Patu situ tu.
Katuk tu, selai tu.
Ni dah ni ya gapo ni ya.
Selai pun hapus kat tu. Kat ni.
Oh, jadi pada tak ada buah lah ni tempat luar ni.
Dak lah.
Mana tu
Lekat lah.
pengan siapa?
Ha, ya lekat lah.
Pengan siapa dah. Bos siapa kat tu jadi katuk dah.
Katuk ni, naik lah ni.
Lepas tu apabila katuk
Naik lah ni.
air naik tanah.
No. Naik dah sikit.
Apabila katuk
Ai naik dah sikit.
air naik tak suka.
Ha.
Lepas tu ikan nak kau tak boleh dah.
Ha, dia naik ni. Wei ke dia naik ni.
Lepas tu nanti gat sini ikan ni dah.
Ha.
Oh. Ikan hak lah lu dia tu baik gi dah. Dia telur gapo mula dah. Besar mula hok besar. Gak nak makan ke nak jual ke?
Boleh.
Boleh. นะครับ ปลาเล็กๆนะครับ ก็จะเล็ดลอดออกไปนะครับ ปลาเล็กๆให้มันได้ ไปใช้ชีวิตใหม่นะครับ ให้มัน ได้ออก ไข่ไปวางไข่แล้วก็ ขยายพันธุ์กันต่อไปนะครับ ส่วนปลาที่ใหญ่นะครับ ก็จะใช้ในการอุปโภคบริโภค แล้วก็เอาไปขาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ พอดีผมเองก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับ ก็เลย เสียโอกาสในการถ่ายตอนที่ปะดอทำซูแกนะครับ
Macam kalau dia kes dah dua.
Lepas tu banyak ke ikan gapo tiap ada.
Ada lah ko. Batu hulu ke tengah pokok.
Batu hulu ikan tengah.
Dua.
Ikan tengah ada juga dah. เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับตอนที่ปลามันเข้ามานะครับ แล้วก็ลักษณะคลองนะครับที่เหมาะสมในการทำซูแกนะครับ สังเกตดูนะครับมีหินเยอะมากเลยนะครับ หิน เยอะมากเรียงรายนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ หินมันสำคัญตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไว้ยึดซูแกนะครับ ไว้ยึดซูแกเพราะว่าเวลาน้ำมันมา แรงๆเนี่ยถ้าไม่มีหินเนี่ย ก็อาจจะทำให้ซูแกเนี่ยพัง แล้วก็ไหลไปกับน้ำได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะใช้หิน ประคองหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นช่องว่างกว้างมากเลยนะครับ ปะเดอบอกว่าตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมี ไม้เศษไม้กิ่งไม้นะครับที่มาติดตรงนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่ฝน ลงมาแรงๆนะครับในช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ ซึ่ง ตอนที่ปะเดอสร้างในเวลานี้นะครับมันเป็นช่วง ต้นของฤดูฝนนะครับซึ่งฝนยัง ตกมาไม่ค่อยแรงในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ต้องรออีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ก็ เป็นช่วงที่กำลัง รับฤดูฝนนะครับ มีสมาชิกท่านไหนนะครับที่ รู้ว่าซูแกเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ พอดีผมไม่รู้ศัพท์ ที่เขาเรียกใช้กันนะครับใน ภาษาไทยนะครับ แล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเป็น ต่างระดับกันนะครับ เวลาน้ำมัน ขึ้นมานะครับ น้ำมันขึ้นมาสูง นะครับปลาก็จะ วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ปลาก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับก็ จับปลากัน อย่างตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนนะครับ อาจจะมีฝนตกอยู่นะครับแต่ว่าตกยังไม่แรงนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยน้ำจะใสเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ในวันที่จะจับปลานะครับ น้ำเนี่ยกลายเป็นสีขุ่นเลยนะครับสีช็อกโกแลตเลยนะครับ ก็จะได้เห็น อีกคลิปหนึ่งนะครับในการจับปลาที่ขึ้นมาอยู่บนซูแกนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมาในวันนี้นะครับก็ ต้องลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเผื่อว่า อาจจะมีฝนตกหนักนะครับก็จะได้จับปลากันนะครับ ครับก็ให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นการให้ชมดู ซูแกคร่าวๆนะครับ ในลักษณะของซูแกเนี่ยก็ มี ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า คนปัจจุบันนะครับ จะไม่ค่อยรู้จักซูแกนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ พาให้ทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคยดูนะครับก็จะได้รู้ว่า ซูแกนะครับเป็น วิธีการหาปลาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ